ตอนนี้ทางศูนย์เขต 7ก็ได้ก่อสร้างสะพานเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มมีพี่น้องประชาชนนั้นสัญจรไปแล้วนะครับ สัญจรมาที่ข้ามมาจากไหนาตอนนี้นะครับ การก่อสร้างสะพานเบลีย์ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ
สวัสดีครับ ผมกิจกรรม เชื้อคำพจน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดง ใคร่ขอแจ้งเหตุความจำเป็นของสะพานข้ามห้วยบางทราย ณ บ้านมะนาวหมู่ 2แห่งนี้ ด้วยเหตุพายุ เกิดขึ้นของพายุ นังกาทำให้สะพานตรงนี้เกิดความชำรุด เกิดขึ้นมาทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถสัญจรไปได้ ตอนนี้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นไม่สามารถขนถ่ายออกมาได้ หลังจากนั้น ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแดงได้แจ้งไปทางท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร จึงได้มีการดำเนินการการก่อสร้างสะพาน ในวันนี้แล้วเสร็จ ซึ่งวันนี้ผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังแดงในนาม ผู้แทนของ พี่น้องชาวตำบลพังแดงโดยเฉพาะบ้านมะนาวหมู่ 2แห่งนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ขอขอบคุณ ศูนย์บรรเทา สาธารณภัยเขต 7ขอขอบคุณ บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมุกดาหารกรมบรรเทาสาธารณภัยที่ให้การวิเคราะห์สะพานแบริ่งและสร้างเสร็จในวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ